ขึ้นสูงสูงลงซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานสุวรรณหงษ์จงโชคดี
สองหนึ่งไป
รอบจัดจัด รอบจัดจัด
เบิ่งก่อนเด้อทางคนทางนี้ควรถูก
เขาเมฆนะครับเขาเมฆ
กันละควรก็ได้
คิวนะประมาณตามรายการบั้งไฟเลยนะครับ
ที่ซ้ำนี่ ห่วงอยู่แต่ว่าอยู่ทางควรว่ะ ปลายทางจะได้รูปแบบใดนะครับ
เขาเมฆเลยนะครับบ่เห็นเลย
เกิดนะครับ
บ่เห็นปลายทางนะครับ
จัดจัด
รอบจับแล้ว
เคยล่ะ
อย่างไร
นี่อย่างล่ะคือพอไว้ใช่
อย่างไรกัน
ตอนแล้วมันจะเข้าไปบังอีกแล้ว
โอ้อยู่สูงอยู่
ภาพนี้ ตกใจเบิด
ออกมาแล้วยิ้มเป้ยเป้ยกันที่บังอีกแล้ว
ดอกมาเป็นแบบไหนก็บอกมาฟัง
มันออกมาเป็นแบบไหนแต่มันก็สิหางดีตัว
ต้องซี่ตลอดนะครับเมฆมันหลาย
เบิ่งกันไป
เมฆต่ำ เมฆต่ำๆหย่อนๆเลยก่อน
นี่ละบังก้อนนี้เลยล่ะเนี่ยก้อนมันไม่ทมึนนี่ละเนี่ย 15 องศาลงไม่ไกล เพราะว่าตอนนี้ขับไปบังเนี่ยมันเบาอยู่แต่ว่าเห็นตัวใหญ่
ร้อยว่าแต่
ลอยผ่านไป
รุ่นทั้งสองคันสองไฟละเข้า10 10 วิเนี่ย
เรื่องมุกขวดน้
เวลาแถวนี้ละ เบิ่งว่ามันจะออกตอนไหน ตัดใจก้อนนี้เราไว้ บ่ไปใส่ดอก
อยู่ใกล้วัดกลุ่มใหญ่เริ่มอยู่
แอนวัดกลุ่มใหญ่ครับ ว่าก้อนใหญ่ก้อนเดียวนี่ละ
เป็นภาพผู้นำเบิ่งยากเลย
สูงออกไปใต้ก้อนใหญ่นี่ละ
160บาท ม้วนสูตรบั้งไฟน้อยนี่อย่าเฝ้าสูตรเด้อ คนมันหลายเลย ของมันมีเข้ามันสิลงใส่ไผ ยังอยู่ใกล้เส้นบั้งไฟนะ อยู่รอแรงอยู่200ครับ
เอาไว้เอาไว้
200แล้ว
ออกมาออกมาคนว่า
บังข้างฝ่ายเป็นสุวรรณหงษ์นะครับ สี่แล้วสี่แล้วโอ้ยนี่
ชัดเจนนะ ออกมาแล้วนะครับกำลังได้230นะครับ
230นะครับ
มาเป็นลูกนี้เป็นพืชเด้อ พืชฟาดฟาดนะครับ ลักษณะที่ต้องเป็นบั้งไฟลวกนี่นะกำลังเอียงหัวนะครับ ลำปื้อปื้อลงมานี่กำลังเลย250นะครับ90ไม่ไหวครับ90ไม่ไหว โอ้ยออกมาไวนะครับ ยังทำไปได้ที่กลางอากาศนะครับ ลดระดับ ตามลงมา เติม270คะแนน
270นะครับสุวรรณหงษ์
นี่ละ เห็นจังใดมันเห็นเป็นตังเรานั่นละ